พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจังหวัดสงขลาเขาก็มีการจัดขบวนรถเพื่อรณรงค์ Vote No ภายในเขตเทศบาลเมืองหาดใหญ่นะคะตั้งแต่ที่ถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 ไปยังถนนราชอุทิศนะคะหน้าที่ว่าการอำเภอหน้าหอนาฬิกาที่ตลาดกิมหยงแล้วก็ย่านช้อปปิ้งดาวทาวน์ด้วยนะคะเขาก็นัดรวมตัวกันที่หน้าศูนย์ข่าว ASTV ผู้จัดการหาดใหญ่ก่อนที่จะมีการเคลื่อนขบวนก็มีทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ไปตามถนนสายหลักย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองหาดใหญ่เลยนะคะเพื่อที่จะร่วมกันรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 3 กรกฎาคมนะคะด้วยการกากบาทในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนนะคะเพื่อเป็นการแสดงออกจากภาคประชาชนว่าเราไม่ต้องการนักการเมืองแล้วก็ระบบการเมืองในปัจจุบันนะคะ โดยมุ่งหวังว่าการแสดงออกจากภาคประชาชนในครั้งนี้ก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้พรรคการเมืองนักการเมืองเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็นำไปสู่การปฏิรูปการเมืองนอกจากกิจกรรมในวันนี้แล้ว 11 มิถุนายนเหมือนกันนะคะพันธมิตรสงขลาก็จะจัดกิจกรรมเวทีเสวนาวิชาการทำไมต้อง Vote No ที่โรงแรมเอเชียนหาดใหญ่ก็จะมีวิทยากรและแกนนำพันธมิตรจากส่วนกลางนะคะอย่างเช่น นายพิภพธงชัยนายชัชวาลชาติสุทธิชัยแล้วก็นายสุมิตรนวลมณีไปร่วมกิจกรรมในวันนั้นด้วยนะคะพี่น้องคนไหนอยู่ที่สงขลานะคะอย่าลืมค่ะไปร่วมกิจกรรมได้ 11 มิถุนายนนี้นะ